รีวิวงานวัดไร่ขิงปีหกเจ็ดกันจ้ามาดูว่าปีนี้จะมีของกินอะไรใหม่ๆกันบ้างกว่าจะได้หาของกินอร่อยๆแต่ละร้านนะคือแบบ
แต่
เดินอ่อมเดินเอือดทั้งงานเริ่มกันที่ห้าโมงกว่าๆเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็คือแต่งหน้าแบบเบาๆเนาะธรรมชาติแล้วเราก็ออกไปกันเลยจ้าเซี่ยวรถมาจอดในโรงเรียนวัดไร่ขิงนะคะทุกคนก็คือแบบว่าที่จอดกว้างขวางมากๆเลยแล้วก็มีคนบริการดีมากไหนใครบอกงานวัดไร่ขิงคนมาไม่เยอะคอมเมนต์มาหน่อยก็คือเจอน้องใส่ชุดกบน้องตัวนี้คือแบบเออน่ารักมากเลยก่อนปีนี้คือหิวมากยังไม่ได้กินอะไรมาจากบ้านเลยขอตัวกินข้าวก่อนเยอะมากคุณนาแล้วประเด็นคือว่าหิวข้าวปกติมาคือต้องเดินหาตะลุยหาของกินนะอันนี้คือแบบว่ามากินข้าวก่อนเพราะรู้สึกว่าเออหิวข้าวมากและดีมากที่พกตัวนี้มาพัดลมจีซูไลนะคะอันนี้คือปรับระดับได้ถึงหนึ่งร้อยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมางานนี้นะไม่ต้องกลัวร้อนคุณนะปรับระดับได้ถึงหนึ่งร้อยเลยนะคะทุกคนจะให้ฟังเสียงลม
เริ่ม เอา ไหน มาถึง บอก คน
แรงเหมือนไดร์เป่าผมใครสนใจเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะมางานอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีเอาดีๆของเขาดีจริงแกคือลมแบบเย็นสบายเปิดมาร้านแรกอันนี้เรียกว่าเปิดมาร้านแรกได้หรือเปล่าเออมาเปิดมาร้านแรกกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรไม่รู้สักอย่างนะคะทุกคนค่ะคือจะเป็นแบบว่าเออมีที่ให้นั่งกินอย่างเงี้ยบรรยากาศในร้านนะจ๊ะคือจะไม่ร้อนเลยเพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่ากว้างๆนะคุณแม่แล้วเขาก็มีพัดลมให้ด้วยแล้วก็เป็นผัก
มัน
feel แบบว่าบุฟเฟ่ต์
เหงื่อเลยเพราะว่าอะไรพัดลมซีซูไล อันนี้คือใช้ดีจริงจิ้มตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย
เติมพลังเสร็จก็มาลุยกันที่ร้านแรกเลยค่ะกับราชาปลาหมึกคิงออคโตปุสมาทุกปีก็ซื้อทุกปีเพราะปลาหมึกเขาอร่อยจริงคือน้องไม่เหนียวและน้ำจิ้มคือแบบว่าเด็ดมากร้านเขาจะมีเมนูใหม่ๆมาแต่ดิฉัน
รัก
I love เมนูนี้มากกว่าหมึกสายนะคะคือมันไม่เหนียวเลยมาเนี่ยคือให้มาเยอะเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยคือชอบสุดๆต่อไปนะคะหนึ่งสตรีทฟู้ดอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมนูใหม่นะคะทุกคนค่ะก็คือเป็นขนมปังเนี่ยสอดไส้ชีสเป็นเหรียญสิบแล้วก็ยืดๆอย่างนี้เลยป้าตอนเห็นใครหลายๆคนรีวิวคิดว่าเออชีสมันเค็มๆแล้วมันจะเข้ากับขนมปังได้หรอวะสรุปก็คืออร่อยมากให้ลึกมีอยู่จริงแกอร่อยสุดที่ไปนะคะเจอนะให้รีบเข้าไปซื้อเลยเพราะว่าอร่อยสุดๆไม่จบกับปลาหมึกนะคะทุกคนค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟาร์มกันเลยนะคะนี้ที่ฉันจัดมาเป็นน้องรสมันม่วงเลยนะคะทุกคนค่ะอันนี้จะบอกว่าข้าวเกรียบเขาเนี่ยคือมีความเค็มความแบบว่าหอมๆมันๆเนาะคืออร่อยเคี้ยวเพลินรีวิวไปรีวิวมาเริ่มร้อนละขอพัดลมจิซูไลท์หน่อยจ้ากันนะคะก็คือมีร้านทุเรียนหมอนทองด้วยดิฉันก็คือรีบพุ่งเข้ามาเลยเพราะว่าอยากกินมากนี่คือแบบว่ามีหลากหลายไซส์เนาะแปดสิบเก้าบาทแล้วแม่ดิฉันก็จิ้มสั่งไม่ยั้งเลยนะคะดิฉันก็มาดูต่อที่ร้านเยลลี่
ปริมา ร้าน จริง คือมอง แล้วใคร ยัง รอบ รีวิว ใกล้ๆ กี่แล้ว เป็นร้าน
เยลลี่ gummy นะคะทุกคนค่ะก็คือจะมีเยลลี่ในตู้ให้นะคะก็คือไปคีบเอาแล้วก็ไปชั่งนะพัดลมเขาก็แรงเหลือเกินและขอนำเสนอร้านใหม่นะคะเป็นร้านหนังไก่กรอบพรีเมียมแกคือแบบว่าเขามีหลากหลายรสชาติมากเป็นไซส์ให้เราเลือกนะคะ
โอ้ย ก็จะ
S M L ก็คือเลือกได้เลยนะคะแล้วก็เลือกรสชาติได้เลยแต่ละไซส์เนี่ยก็คือสามารถเลือกรสชาติได้ไม่เท่ากันฉันจัดมาเป็นไซส์
ดิ
S นะคะทุกคนค่ะก็คือเลือกได้หนึ่งรสชาติก็คือเริ่มต้นที่หกสิบบาทคือได้กินหนังไก่กรอบที่แบบว่าพรีเมียมอย่างนี้เลยกรอบแบบไม่อมน้ำมันและอร่อยมากร้านปังเวอร์นะรอบนี้เขาจัดใหญ่มากคือแบบป้ายสูงสุดๆเขามีครีมฮอน
กรอบ ร้าน รอบนี้
two-tone มาใหม่นะคะดิฉันจัดมาแล้วแต่ดิฉันลืมรีวิวหน้าร้านเป็นไปได้ไงวะก็ลองก็อร่อยค่ะคุณแม่มาต่อกันที่กะละแมเจ้าดังนะคะกะละแมเพชรยั่งยืนของแม่เกดนี้เพื่อนแม่ดิฉันฝากซื้อนะคะก็เลยมาจัดสามถุงร้อยเดียวเออนะเจอแม่เกดตัวจริงด้วยข้างๆร้านแม่เกดนะคะก็จะมีร้านอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างยี่สิบแกคือของน่ารักมาก
มา มาแอม รอบ ไป โอ้ย ในซอย ลมแรงมาก
ดีๆพายุทอร์นาโดเข้าหรือเปล่าทำไมลมมันแรงขนาดนั้นแกร้านของลงของเล่นอะไรอย่างงี้คือเยอะฉ่ำมากเลยและทั้งหมดนี้คือเป็นอีกส่วนหนึ่งคือยังไม่หมดนะคะคือยังมีอีกหลายร้านมากๆเลยนะคะดิฉันก็คือกลับมากินทุเรียนที่บ้านเอาเป็นว่าใครที่ไปเดินงานเนี่ยเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันเอาแบบไม่งงนะงานเขาจัดทั้งหมดหนึ่งเดือนนะคะหมดวันที่หกพฤษภานี้ก็คือใครจะไปก็รีบไปค่ะ
เลย หน่อย